ราคา 2 ตัวนี้นะครับ ผมไม่ทราบเพราะว่าเขาให้มาเป็นตัวอย่างนะจำไม่ได้แล้วว่าสั่งซื้อคัตเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ของ Olfa ไปจากเว็บไซต์อะไรนะครับ แต่ผมจะให้ข้อมูลไว้ในชื่อคลิปกับข้างล่างแล้วกันนะน่าจะมีหลายแห่งที่ขาย อันนี้เป็นคัตเตอร์นะครับ ระบบดึงกลับอัตโนมัติด้วยแม่เหล็กนะครับ จาก Olfa นะครับ ชื่อรุ่นคือ Olfa Magne Touch นะครับ ก็เหมือนจะเป็นของแถมเวลาผมซื้ออะไรมาไม่รู้ใครส่งมาให้แล้วผมจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ชื่อรหัสคือ 95BCP นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะ Olfa เนี่ยเป็นผู้ผลิตนะครับ อุปกรณ์ตัดคัตเตอร์ แล้วก็มีดสำหรับงานคราฟต์ต่างๆ จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีการจัดตั้งบริษัทแล้วก็ผลิตออกแบบอุปกรณ์พวกนี้มาตั้งแต่ปี 1950 กว่านะครับ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 10 ปีได้ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามาในลักษณะเป็นมีดขนาดเล็ก สามารถจะพับใบหรือว่าหดใบเก็บกลับได้เนาะ ก็จะมีตัวเคสหรือว่าตัวเรือนด้ามเนี่ยจะเป็นวัสดุประเภทน่าจะเป็น glass filled nylon หรือจะเป็นโพลีคาร์บอเนตใสๆนะ ไม่รู้มีหลายสีหรือเปล่า แต่นี้มาเป็นสีแบบชมพูบานเย็นอมแดงๆหน่อยเนาะครับ ใสๆเห็นข้างในแบบเนี้ย ตรงนี้จะมีปุ่มเลื่อนนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มทำด้วยพลาสติกขุ่นๆ เป็นกลมๆ แล้วจะมี marking Olfa ชื่อรุ่นคือ Olfa Magne Touch นะครับ ท้ายมีรูสำหรับร้อยเชือกห้อยคอห้อยพวงกุญแจ พกพาสะดวก แล้วก็ด้ามก็จะเป็นด้ามแบนๆกลมๆ คล้ายๆปิกกีตาร์นะครับ แต่มันจะหนาๆหน่อยเนาะ ส่วนข้างในจะมีการติดตั้งเป็นแม่เหล็กนะครับ ฝังอยู่ข้างในยึดติดอยู่เลย แล้วก็ตัวของเรือนเนี่ยไม่สามารถจะแกะได้เองนะครับ ถ้าไม่ระวังอาจจะเสียได้ต้องระวังก็คือแหย่หรือว่าหาอะไรแหย่เข้าไปแล้วงัดนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเป็น2ฝั่ง ผมคงไม่แกะให้ดูเนาะนะครับ แต่ก็จะเห็นกันแล้วว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เป็นคัตเตอร์ที่ทำในญี่ปุ่น ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นคัตเตอร์สำหรับเปิดตัดแพ็คกระดาษซองจดหมาย หรือว่าตัดอะไรเล็กๆในบ้านนะครับ เป็น safety cutter นะครับ safety return cutter เวลาใช้งานคือจับแล้วก็เอามือหรือว่านิ้วเนี่ยดันบริเวณตัวแป้นกลมๆเนี่ยให้ยืดออกมานะครับ แล้วเราจะเห็นว่าถ้าเราดันจนสุดเนี่ยตัวใบมันจะคาอยู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นรางเป็น track อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ มีแม่เหล็กอยู่ ก็จะมีตัวแบบใบมีดอยู่นะครับ คาแบบนี้เราก็สามารถจะจับแล้วกรีด ตัดซองจดหมายตัดอะไรได้เลย ใบเนี่ยจะเป็นใบของ Olfa เองนะครับ stainless steel ด้วยนะ ก็ทำให้ไม่เป็นสนิมนะครับ ใบเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเองได้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีใบรหัสอะไรบ้าง ถ้าทราบเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลไว้ใต้คลิปแล้วกัน แต่พี่ๆก็ดูกันเลยว่าขนาดของมันเนี่ยเล็กน่ารักมินิมากนะครับ ก็เป็นเครื่องมือมากกว่าจะเป็นอาวุธนะครับ ถ้าพกพาไปแล้วโดนตรวจจับเนี่ย ก็บอกว่าเป็นมีดตัดซองขนมอะไรเงี้ย เพราะใบมันก็ยื่นออกมาไม่เยอะนะครับ ประมาณราวๆเกือบจะนิ้วหนึ่งได้มั้ง ถึงนิ้วหนึ่งหรือเปล่า ไม่น่าจะถึงนะ ใบยืดออกมาราวๆประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับ เท่านั้นนะครับ เซนครึ่งเองนะออกมา จากปลายนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผม โอเค ก็ ใช้งานนะครับ ส่วนการดึงกลับก็เพียงแต่ปลดล็อกนะครับ แล้วดึงกลับมาแค่นี้นะครับ แต่มันพิเศษอีกเพราะว่าที่มันล็อกได้ตรงนี้มันจะมี ramp นะครับ เป็นเนินล็อกอยู่สูงๆ เห็นไหมตรงนี้ เวลาเราดันตัวนี้ขึ้นมามันจะเผยออกนะครับ ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันจะเกี่ยวติดกับตัว แป้นล็อกข้างบนตรงนี้ แต่ถ้าเราจะเก็บเราก็ดึงกลับมา ถ้าเราดันออกมาไม่สุดนะครับ มันจะเป็นการดึงกลับอัตโนมัตินะ ประมาณนี้ใช้แค่นี้พอ แต่ปล่อยกลับก็ดึงกลับเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้ไม่มีสปริงช่วยดึงนะครับ เขาไม่ได้ใช้สปริงดึงนะ เขาใช้แม่เหล็กดึงนะครับ กลไกก็จะเป็น แม่เหล็กข้างใน ส่วนตัวคืนอีกอันหนึ่งที่ เขาเรียกว่าใช้ในการ retain นะครับ ก็คือเป็นขดลวดข้างใน เหมือนกับขดลวด อย่างเงี้ย มันไม่ได้ใช้สปริงยืดอย่างเงี้ยนะ มันใช้ขดลวดดัน ลองสังเกตดูข้างในตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้ มันจะมีก้านสปริงช่วยดันกลับ เห็นไหมครับ ช่วย return ชูดกลับ นะครับ แล้วไอ้แม่เหล็กที่ว่านี่ก็จะเป็นตัว คอยแบบประคองนะครับ ให้ใบมีดเนี่ยมันถูกดึงกลับ นะครับ magnet touch เนี่ยดึงกลับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูดติดอยู่ตลอดเวลานะครับ ยืดออกมาก็จะประมาณนี้ ซึ่งสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ ก็ลองดูติดตามใน playlist Stationery Craft 2 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม HEBI RAIDEN out มีแม่เหล็กจริง ๆ นะ ลองดู เนี่ย เดี๋ยวจะหาผมโม้มันเป็นแม่เหล็กมันดูด บ๊ายบายครับ